Corolla Cross 1.8 Hybrid GR Sport ตัวท็อปสุดคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่พี่นะฮะ เดิมทั้งคันครับ วันนี้ผมมารีวิวแบบละเอียดเลยนะ ละเอียดยิบให้ดูทุกฟังก์ชัน ให้ดูทุกจุดทุกมุมนะฮะ หัวน็อตต่างๆนะฮะ ฝากระโปรงหน้าเดิมไฟหน้าเดิมครับ ไทยคุยโตล้อแม็กยังเดิมเลยนะฮะ ไมล์แค่ 50,000 หายจากป้ายแดงไป 380,000 400,000 ประมาณนี้ ได้ขาวมุกหลังคาสีดำฮะราคาโคตรดี ไมล์น้อยด้วยไมล์50,000 ไฟท้ายสวยๆครับ Full LED นะฮะและที่สำคัญเป็นไทยคุยโตไฟหน้าไฟท้ายเดิมหมดนะครับใครที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานฮะสามารถมาดูได้นะฮะที่บริษัทเพชรยนต์หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับดูคลิปนี้จบผมเชื่อว่าพี่ตัดสินใจจองออนไลน์ได้ทันที คันนี้ตัวท็อปสุดนะฮะโครงสร้าง TNGA นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Toyota Safety Sense Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่ง พี่คนไหนที่อยากได้ไว้ใช้งานนะฮะไมล์50,000คันนี้นะครับดูให้จบนะฮะดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ2 by ปานเพชรยนต์ วันนี้นำรถเข้าใหม่มานำเสนอครับ Corolla Cross GR Sport ครับพี่ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลัง มี Adaptive Cruise Control นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่ ใครที่หาอยู่นะฮะได้เป็นสีขาวนะฮะหลังคาสีดำแบบนี้นะครับที่เพชรยนต์นำเข้ามาแล้วนะฮะสวยมากนะครับ ตัวนี้ราคาดีนะครับ หายจากป้ายแดงไปประมาณ 500,000 600,000 เลยนะครับ หน้าเดิมนะฮะฝากระโปรงหน้าเดิมแม็กเดิมนะฮะไฟหน้าเดิมนะฮะมีโลโก้ Cross รวมถึงนะครับเป็นไฟซัพพลายเออร์ของไทยโคยโตะนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะพารับชมพาเช็คด้วยนะฮะแล้วก็นะครับแม็กเดิมนะฮะแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะฮะตัวนี้แม็ก โตโยต้าแท้มากับรถ เป็นตัวไฮบริดครับ GR Sport ราคาดีนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะฮะนี่คือสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับผมเอามาจอดแล้วก็เช็ดเช็ดถูๆหน่อยนะครับก็จะเอามาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันแบบนี้แหละนะครับก็เลยต้องเช็ดถูหน่อยนะฮะสภาพนี้นะครับผมบอกเลยได้เกรด A มานะครับมีบุบเล็กน้อยนะฮะรวมถึงได้หลังคาสีดำเป็นตัวท็อปด้วยนะครับราคา 800,000 กว่าบาทนะฮะ889,000นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณนะฮะ15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทถือว่าผ่อนไม่แพงนะฮะได้รถปี 2022 จดทะเบียน 2023 คันนี้ไปใช้งานนะฮะทะเบียนสวยๆครับ 6118 นะฮะไฟท้ายไทยโคยโตะนะฮะมีการปัดน้ำฝนแบบนี้ผมยกให้เนาะผมยกขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งเช็ดรถเมื่อกี้ลืมเอาลงนะฮะประตู 4 บานเดิมทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีกันสาดแท้จากคอสมาให้แล้วนะครับใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานสักคันผมก็แนะนำคันนี้เป็นตัวเลือกของพี่นะครับเป็นรถ SUV นะครับประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 20 ถึง 24.5 กิโลลิตรเลยประหยัดเอาเรื่องเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับได้เป็นสีขาวมุกหลังคาสีดำเพชรยนต์นำมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเมื่อ เดือนที่แล้วนะแต่มาอยู่ได้อาทิตย์เดียวก็ไปเลยนะครับมีเรื่องของเรดาร์นะครับเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control Toyota Safety Sense ความปลอดภัยขั้นสูงคันนี้เขามีแบบครบเซตมาให้แล้วนะในเรื่องของตัวเรดาร์ด้านหน้ามีกล้อง 360 องศามาให้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้สวยๆนะฮะใครที่สนใจโทรหาผมได้นะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota ครับโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับเข้ามาดูตัวรถนะฮะก่อนเข้ามาโทรหาผมหรือนะครับใครที่ดูรถผ่านจอ แล้วชอบนะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้แล้วก็เดี๋ยวจองออนไลน์กันลูกค้าส่วนใหญ่จะทำอย่างนั้นกันนะครับนะมาดูรายละเอียดตัวรถครับฝากระโปรงหน้านะฮะตัวนี้ครับได้เป็นฝากระโปรงหน้าสีขาวเนาะนะครับฝาเดิมแท้นะครับไม่ได้เปลี่ยนมาในเรื่องของการออกแบบแอโรไดนามิกนะฮะเส้นสายของเขารับตั้งแต่กระจังหน้าไปจนถึงฝากระโปรงหน้านะครับออกไปด้านข้างตัวนี้นี่คือทำให้นะฮะตัวลมวิ่งผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับตัวลมวิ่งผ่านทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นนะฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบแบบนี้นะฮะเหลี่ยมสันเงาๆนะครับไม่บุบไม่มีลักยิ้ม นะครับในเรื่องของไฟหน้าครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนเป็นซัพพลายเออร์ของ Toyota ก็คือไทโคอิโตะนะครับอันนี้ก็มีโลโก้ชัดเจนแถมยังมีในเรื่องของโลโก้ Corolla Cross แท้เดิมโรงงานแน่นอนครับมีไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันไม่แตกไม่ร้าวเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของกระจังหน้าครับมีกล้องหน้ามาให้แบบนี้แล้วก็มีเรดาร์ในโลโก้ Toyota ที่เป็นสีดำปกติแล้วนะฮะหลายๆท่านคงเห็นเนาะนะฮะถ้าเป็นไฮบริดโลโก้มันจะเป็นสีฟ้านิดนึงแต่นะครับตัวนี้มันเป็นตัวรุ่นพิเศษเป็น GR Sport เป็นชุดแต่ง GR Sport เข้ามานะครับตัวฮาโลโก้เลยเป็นสีดำแบบนี้แต่เป็นไฮบริดนะครับแล้วก็รูรังผึ้งใหญ่ๆระบายความร้อนได้ดีในด้านล่างนะครับมีกล้อง 360 องศาไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้มีมาให้แล้วนะครับออกแบบตรงนี้ก็จะเป็นตัวข้อไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างความบึกบึนมัดกล้ามนะฮะด้านหลังจะใหญ่กว่าด้านหน้านิดนึงนะในเรื่องของมัดกล้ามนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับแนบชิดกับตัวรถไม่อ้าออกนะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันนะฮะตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะนี่ล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงานะฮะได้ขนาด 18 นิ้วมานะครับยางเนี่ยได้ปี 22 เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ตัวยางนะครับแล้วก็โลโก้ไฮบริดชัดเจนเลยนะครับนี่แต่ออกแบบตรงนี้เนาะเป็น aerodynamic นะครับทำให้ลมเนี่ยโดนตรงเนี้ยพอโดนลงมากลุ่มก้อนโดนลมคมๆตรงเนี้ยมันจะแตกออกจากกันไปนะครับในเรื่องของกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่สำคัญมีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ แล้วก็มี Blind Spot Monitor เห็นไหมฮะ แจ้งเตือนมุมอับ กล้อง 300 นะฮะมีกันสาดมาให้แล้วรอบคันแบบนี้บนหลังคาได้เป็นสีดำมีซันรูฟให้นะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ rack หลังคาที่เป็นแบบ built-in มาให้แล้วนะครับด้านข้างสวยๆ มีในเรื่องของที่เขาวงไว้นิดนึงนะตรงนี้ผมไม่เห็นว่ามันมีอะไรแต่ว่าเขาวงทำไมไม่แน่ใจอาจจะในเรื่องของชอล์กวงผิดก็ได้นะครับไม่เห็นบุบนะไม่เห็นรอยบุบนะฮะแต่วงไว้นะครับปกติแล้วถ้าเพชรยนต์เนาะรับรถเข้ามานะครับถ้าเกิดว่ามันมีรอยวงนะฮะแสดงว่าตรงนั้นจะต้องมีตำหนินิดนึงแต่อันนี้ผมดูแล้วไม่มีนะครับตรงรอยวงสีดำเนี่ยยังไม่เห็นตำหนิใดๆนะฮะด้านท้ายสวยๆครับแม็กไม่มีปีนฟุตบาทจุดเชื่อมต่อต่างๆครับแนบชิดตัวรถนะฮะไฟท้ายครับโลโก้ชัดเจน Corolla Cross ครับที่มาติดกับรถมาแล้วแล้วก็มีในเรื่องของตัวนี้จะเป็นซัพพลายเออร์ของไทยโคอิโตะครับโลโก้เดี๋ยวพาชมในช่วงท้ายนะฮะเดี๋ยวพาชมในช่วงท้ายมีการปัดน้ำฝนให้บนหลังคาครับตัวรับสัญญาณตัวนี้ได้เป็นครีบฉลาม shark fin นะมาพร้อมกับสปอยเลอร์แต่ไฟเบรกดวงที่3เนี่ยจะอยู่ด้านในกระจกนะครับไปดูด้านในกระจกนะแล้วก็มี นะครับเส้นสายที่เป็น ไลฟ้านะครับสีส้มนะฮะ Corolla Cross ตรงกลางนะครับทะเบียน 6118 ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง 2 จุดฝาท้ายเปิดไฟฟ้าเดี๋ยวช่วงท้ายเปิดให้ดูนะฮะไฟท้ายก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนี่ ไฟท้ายสวยๆเลยเงาๆนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะรวมถึงจุดเชื่อมต่อนะครับด้านข้างฝั่งนี้แนบชิดกับตัวรถครับไม่อ้า นะฮะไม่อ้านะฮะแล้วก็ล้อแม็กสวยๆไม่มีปีนมาแน่นอนนะครับสเกิร์ตด้านข้างมีมาให้นะฮะ เหลี่ยมสันนะครับนี่ aerodynamic มือเปิดประตูเป็น keyless นะครับกันศาสตร์มีชุดโครเมียมด้านนี้เห็นไหมฮะสวยมากนะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำเงาเงาสีดำล้วนเลยนะครับแต่จะมีดำ piano black กับดำด้านนะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้มีกล้อง 360 องศา เห็นไหมครับ ใครได้คันนี้ไปขับบอกเลยคุ้มค่านะฮะเลขไมล์แค่ 50,000 กิโลนะไมล์ 50,000 ราคา 889,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,100 บาทประมาณนี้สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะสามารถติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะฮะเป็นตัว Corolla Cross 1.8 นะฮะตัว GR Sport Hybrid นะครับคันนี้ป้ายแดงขายแพงอยู่นะล้านกว่าเกือบล้านกว่าเลยหายจากป้ายแดงไปประมาณ 600,000 ได้นะครับ 500,000 600,000 ได้ประมาณนี้สนใจรีบติดต่อสอบถามผมมาได้โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือจะ add ไลน์เบอร์โทรผมก็ได้นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะฮะก็นะครับตัวนี้ก็จะให้ดูแบบปุ่มต่างๆว่ามันใช้งานยังไงนะฮะแผงปรับรถกระจกนะครับอยู่ด้านข้างตัวแผงกระจกแผงประตูเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะจะเป็นสีดำล้วนเลยแต่จะมีสีบรอนซ์นะฮะตรงมือเปิดแล้วก็ตรงที่จับนะครับแผงปรับรถกระจกนะฮะจะเป็นออโต้เฉพาะด้านคนขับที่เหลือจะเป็นต้องกดค้างนะครับมี central lock ระบบล็อกกระจกนะฮะรวมถึง ระบบในเรื่องของปรับองศากระจกนี่ปรับพับเก็บกระจกไฟฟ้าอยู่ด้านในนะครับถัดมาตรงนี้นะฮะจะเป็นในเรื่องของปรับไฟออโต้นะฮะหรือจะปรับ manual ก็ได้เปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้านะครับด้านล่างเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็เป็นเบรกนะฮะสวยๆเงาๆเลย นะฮะ นี่แล้วก็เบาะเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบพลาสติกผิวเรียบนะครับผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะมีปุ่ม multifunction นะฮะมี cruise control ที่เป็น Adaptive นะนี่ถึงจุดหยุดนิ่งเลยตัวนี้เรดาร์กะระยะตัวนี้แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะฮะนี่ ครับ รีวิวละเอียดเลยนะครับนี่แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอนะฮะจอ touch screen นะฮะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับนี่ Digital Auto มี Dual Zone นะครับแยกอุณหภูมิให้แล้วซ้ายขวา นะฮะ เปิดเข้ามานะครับ คำว่า Ready ขึ้นเนาะปกติแล้วเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคำว่า Ready ขึ้นตรงนี้นะฮะแสดงว่าเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับแต่ไม่มีเสียงเครื่องยนต์นะแต่จะไม่มีเสียงเครื่องยนต์เนื่องจากว่าเป็นการทำงานช่วงแรกจะเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดทำงานนะครับฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันนะครับ Eco Car หรือ อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น เกจความร้อนนะครับแล้วก็มีเกจน้ำมันตรงนี้ก็จะเป็นเข็มไมล์นะครับทั่วไปเลยพวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำปุ่ม multi นะฮะรับสายวางสายในพวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงนะครับกดย้อนกลับนะนี่ครบเซตนะหรือจะเป็น cruise control นะแจ้งเตือนก่อนตัวนี้จะเป็นเรดาร์นะฮะเรดาร์อยู่ห่างคันหน้านะใครที่ใช้ Adaptive นะผมบอกเลยว่าเขาน่าจะชอบผมปกติผมก็ใช้อยู่นะครับ Adaptive เวลาเดินทางไกลนะครับแต่ถ้าใครไม่ใช้นะฮะตัวนี้ก็อาจจะแบบไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะอาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับเอาไปเอาตัวรองก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าใครใช้เนี่ยตัวนี้ผมว่ามันคุ้มนะฮะมันถึงจุดหยุดนิ่งปล่อยให้รถขับเองไปนะครับหน้าจอครับตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนนะฮะสามารถเชื่อมต่อนะฮะในเรื่องของนะครับ นี่ Apple CarPlay นะฮะแล้วก็ Android Auto ได้หมดเลยนะครับได้หมดนะครับอันนี้แอปน่าจะยังไม่โชว์พวก CarPlay มา Apple CarPlay นะครับมีบลูทูธวิทยุ VR นะฮะเห็นไหมชัดเจนเลยนะฮะนี่ เห็นไหมครับ การใช้งานง่ายๆมีกล้อง360องศามาให้นะครับเปิดดูโหมดต่างๆได้เปิดดูมุมกล้องได้แบบนี้เลยนะครับใครที่อยากได้คันนี้ไปใช้ผมบอกเลยคุ้มไม่แค่ 50,000 เองนะฮะแล้วก็แอร์ครับ2ช่องแล้วก็แอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเป็น dual zone มาให้นะครับมีโหมดต่างๆให้ปรับใช้ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นพัดลมนะฮะไล่ฟ้าหน้าหลังอะไรพวกนี้นะครับใช้งานง่ายนะมีช่องเก็บของใหญ่ๆด้านล่างนะครับแล้วก็มีในเรื่องของโหมดต่างๆนะครับนี่ นะฮะเป็น EV Mode ครับระบบการลื่นไถลเนาะแล้วก็เป็น Drive Mode นะครับมีเกียร์ออโต้แบบถุงมาให้แล้วนะฮะอันนี้ถ้าเป็นกำลังรวมนะฮะใช้งานก็คือเดินทางไกลมันใช้งานร่วมกันกับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดจะแตกต่างจากตัว Honda นะที่เขาทำงานต่างแยกกันชัดเจนนะครับช่องเก็บของคู่มือใหญ่คู่มืออยู่ครบนะฮะนี่แล้วก็ ตรงนี้นุ่มๆเป็นแบบ soft touch เบาะหนังสีดำนะฮะนิ่มๆเลยนะครับแทบจะไม่ต้องเก็บงานนะแทบไม่ต้องเก็บงานนะครับถัดขึ้นมาด้านบนตัวกระจกมองหลังครับตัวนี้จะเป็นตัดแสงอัตโนมัติครับคันนี้มีมาให้แล้วนะฮะไฟติดปกตินะฮะ มืดนิดนึงนะมืดไหม นะน่าจะมองเห็นกันอยู่นะครับเพราะว่าอากาศตอนเช้าวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีเรื่องของกระจกมองหลังมีไฟส่องสว่างให้แบบนี้นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฝั่งได้คันนี้ไปใช้งานนะครับแล้วก็แผง Toyota Safety Sense นะฮะจะอยู่ด้านนี้นะครับเป็นแผง Toyota Safety Sense เป็นเรดาร์จับกะระยะอะไรพวกนี้ครับมีในเรื่องของความปลอดภัยขั้นสูงมาให้แล้วนะครับช่องแอร์ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยเห็นไหมฮะสวยมากนะครับได้คันนี้ไปขับบอกเลยคุ้มนะครับคุ้มค่าแน่นะฮะนี่เครื่องยนต์ยังไม่ทำงานเลยแบตเตอรี่ไฮบริดน่าจะความจุเยอะนะครับทำงานดีเหมือนกันนะฮะสตาร์ทมาตั้งนานแล้วนะครับ นะฮะด้านหลังมีแอร์ตอนหลังให้นะครับมีช่องเสียบ USB ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังกว้างๆมีที่พักแขนให้นะครับมีที่พักแขนให้แบบนี้เลยนะฮะมีที่พักแขนวางแก้วได้เลยนะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตัวท็อป GR Sport ครับ หัวเข่าก็ไม่ชนนะฮะแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าก็ค่อนข้างสวยชัดเจนนะครับผมสูง 178 นะหัวเข่ายังไม่ชนเลยรวมรองเท้า 180 มีซันรูฟนะครับซันรูฟก็เปิดใช้งานง่ายๆนะครับนี่เปิดอย่างนี้ได้แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับกดเปิดนะฮะ แต่อากาศฝนตกอยู่ตอนนี้นะครับนี่เปิดจากแผงด้านหน้านะตัวนี้เป็นซันรูฟนะฮะวิสัยทัศน์ก็ สวยๆนะครับสวยแบบนี้เลย นะฮะเมื่อกี้ก็ลืมเปิดซันรูฟรีวิวเนาะมันจะได้สว่างกว่านี้นิดนึง นะฮะประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะได้อยู่เนาะใครที่อยากได้คันนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามผมมาได้นะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องแล้วก็มาดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับมีในเรื่องของฝาทงฝาท้ายสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คโครงสร้างกันนะคันนี้โครงสร้าง TNGA นะถ้าสนใจรีบติดต่อมาคุณดูไฟหน้าก่อนนะครับสวยมากนะครับสวยมากๆเลยเป็นโปรเจคเตอร์เลนอันนี้ผมเปิดฝาถังน้ำมันขึ้นไว้นิดนึงเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นไว้นิดนึงนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดฝากระโปรงหน้าแป๊บหนึ่ง พอเปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะแรงม้าอยู่ที่ 98 แรงม้า 142 นิวตันเมตรนะฮะสำหรับแรงบิดนะฮะแต่กำลังรวมนะรวมกับไฮบริดแล้วอยู่ที่ 122 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับถือว่าแรงเอาเรื่องนะฮะอัตราการกินน้ำมันไกลๆเนี่ยคุ้มกว่า Honda นะครับใครที่วิ่งทางไกลนะ Toyota เขาค่อนข้างที่จะให้ไฮบริดทำงานร่วมกันกับเครื่องยนต์เสถียรดีนะครับแต่ Honda เขาจะมีมอเตอร์แยก2ตัวอยู่แล้วเนาะมันก็คือแยกกันทำงานประมาณนี้นะครับก็นะฮะใครที่อยากได้คันนี้นะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะฮะตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่เนาะเพราะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับหัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีรั่วซึมนะครับ น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ผมมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของมอเตอร์ทำงานได้ดีเครื่องยนต์ยังไม่ทำงานเลยตั้งแต่สตาร์ทมาเห็นไหมสตาร์ทตั้งแต่ในห้องเครื่องเนี่ยถือว่านานพอสมควรนะแบตเตอรี่ไฮบริดนะฮะความเก็บน่าจะดีอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับก็ปี 2.23 ไมล์ 50,000 ถือว่าใช้งานน้อยเคมีภัณฑ์ต่างๆครับไม่มีรั่วซึมนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ถ้าเกิน 2 ปีผมเปลี่ยนให้เลยนะครับมาดูจุดเชื่อมต่อครับแนบชิดมากเลยนะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับตัวในเรื่องของแก้มข้างก็ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับต้องมีโลโก้ของคำว่าไทยโคอิโตะนะฮะอย่างที่พูดไว้ในต้นคลิปนะครับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะฮะหัวน็อตต่างๆป้ายคำเตือนต่างๆครับอยู่ครบนะฮะ อยู่ครบเลยนะครับป้ายคำเตือนอยู่ครบนะครับไม่ได้ถอดไม่ได้แกะมานะครับเครื่องเดิมเครื่องวางเดิมแน่นอนนะครับไทยคุยโตะโลโก้ชัดเจนครับนะฮะไฟหน้าชัดเจนนะฮะในเรื่องของตัวด้านนี้นะครับก็ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับมีคำว่าโตโยต้าตีในฝาโปรงหน้ามาให้แล้วชัดเจนนะฮะนี่เหลี่ยมฝาโปรงนะครับชัดเจนเลยไม่มี บิดเบี้ยวนะครับรูระบายความร้อนรูระบายอากาศป้ายแจ้งเตือนครับสักหลาดกันความร้อนคุณเห็นไหมสีสวยมากรถแทบจะไม่ผ่านการใช้งานผมบอกเลยว่าถ้าได้คันนี้ไปนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆในราคาดีนะครับราคาย่อมเยาครับไม่แพงนะสำหรับคันนี้ ไม่แพงเลยนะฮะก็ 889,000 ก็ถือว่าถูกนะฮะราคาเอาเรื่อง เลขไมล์เอาเรื่องนะเลขไมล์น้อย 50,000 กิโลนะครับด้านข้างฝั่งนี้นะฮะในเรื่องของสปอตเม็ดองเม็ดอาร์ครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้แล้วก็ประกบกัน3แผ่น1 2 3คุณดูนะครับนี่หรือนับตรงนี้ก็ได้1 2 3นะถ้าประกบกัน3แผ่นแบบนี้นะครับยืนยันได้นะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับนี่เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะมีในเรื่องของหัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับครับนี่ประตูไม่ได้เปลี่ยนมาเหลี่ยมสันตรงนี้ไม่มีสากมือนะฮะไม่เปิดชนด้วยนะฮะนี่ นะฮะป้ายแจ้งเตือนลมยางหัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ เปิดเข้ามาให้ดูในเรื่องของคีบ robot นะครับมีอยู่นะฮะคีบ robot นี่คือเป็นจุดเดียวที่จะไม่โดนสีนะครับที่จะไม่โดนสีนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ robot เอาไว้คีบและเอาตัวถังลงไปชุบสีในตัว ที่เป็น ที่เขาผลิตนะครับโตโยต้ามอเตอร์นั่นเองเนาะนะฮะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะแต่ต้นคลิปยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ เปิดไฟฟ้าง่ายๆแบบนี้ครับช่องเก็บของใหญ่ๆมีที่เขาเรียกว่าบังกลิ่นหรือบังอะไรก็ตามนะฮะนี่ตรงนี้นะครับเป็นผ้าแบบนี้เลยนะฮะเราก็ดึงมาแล้วก็ล็อกได้แบบนี้นะครับง่ายๆนะฮะก็มีบังกลิ่นถ้ามีกับข้าวก็บังได้นะครับนี่สวยมากนะฮะมีกลิ่นอย่างเช่นรองเท้าเงี้ยฮะก็บังได้นะครับแต่ว่ามาดูตรงนี้กันนะฮะฝากระโปรงท้ายเนี่ยฝาท้ายเนี่ยเดิมนะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับนี่หัวน็อตต่างๆครับแล้วก็โช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะฮะเรื่องของฝาท้ายครับเปิดไฟฟ้านะครับ สวยมากนะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุดเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วนะมาดูฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นให้ดูในเรื่องของ นี่ฮะคีบ robot นะครับมันจะมีทั้งสองฝั่งนะเป็นจุดเดียวที่ robot เอาไว้คีบแล้วก็เอาตัวถังลงไปชุบสีนะครับตัวรถจะมีทุกคันนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถครอบครัวนะฮะมีหมดเลยนะฮะใครที่หาไม่เจอนะครับแสดงว่าคันนั้นอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้อาจจะโดนชนถึงโครงสร้างอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าแต้มสีแล้วจะแต้มทำไมก็ต้องหาคำตอบกันอีกทีหนึ่งครับสปอนมิดอาร์ครับเรียงกันเป็นตับนะฮะประกบกัน3แผ่นนะครับยืนยันได้ว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะโทรหาผมได้นะครับที่ 0825713369 add ไลน์ parnpi1992 นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวสรุปให้นะครับตัวนี้เป็น Corolla Cross 1.8 Hybrid นะครับตัว GR Sport นะตัวท็อปสุดเลยนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกหลังคาสีดำราคาขาย 889,000 นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,100 บาทประมาณนี้นะครับรวมถึงนะฮะเลขไมล์แค่ 50,000 กิโลไมล์น้อยมากๆปี 22.23 ใครได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาสนใจรีบติดต่อมามีซันรูฟให้เท่มากๆนะครับประหยัดน้ำมัน 20 ถึง 25 กิโลลิตรโทรนะครับเบอร์ด้านล่างนี้หรือ add ไลน์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่จากผมแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตรถสวยๆให้ดูทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ